ครับวันนี้ก็พบกับช่างป๋องงานประดิษฐ์นะครับ วันนี้เราจะเลิกประดิษฐ์1วันนะครับ เราจะมากินหาของกินนะครับ ตามต้นกล้วย แต่ไม่ใช่กล้วยแน่นอนครับ เราตามมาดูเลยครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรครับ วันนี้ก็ไม่ได้พกมีดมานะครับเลยพกกรรไกรมา จะมีไหมครับ เดี๋ยวเราต้องดูกันนะครับว่ามันจะมีอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับ เห็นไหม โอ้โหเจอขี้มแล้วก็เจอขี้มแล้ว นี่ครับนี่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 ครับนี่ครับโอ้มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสอ่ะ โอเคกล้องโฟกัสอ่ะ
มันดิ้นครับมันดิ้นนี่ครับนี่ครับ นี่ครับมันดิ้นได้ด้วยครับมันดิ้นตึ๊ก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  มันดิ้นตึ๊กตึ๊กตึ๊กเดี๋ยวเราจะเก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บได้หลายตัวครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไปได้หลายตัวครับ เราก็
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะตัดที่ใส่ไปใส่หนอนก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องหาอะไรใส่ ไม้ไผ่นี่เนี่ย โอเคครับเราตามไปรับชมหนอนกันต่อเลยครับ นี่นะครับตัวที่หนึ่งครับตัวที่หนึ่ง ใส่ลงไปในนี้เลยจ๊วบเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะหาตัวต่อไปครับ นี่ครับมันม้วนใบตองเป็นอย่างนี้ครับเรามาอยู่ตรงนี้ แต่ ผมว่าหลังสีเหลืองมันน่าจะยังอยู่ป่ะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ หลังที่สองจะมีไหมเอ่ย โอ้นี่ครับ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  นี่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 ครับนี่ครับ ดึงมันออกมาเลยครับแล้วก็ ยัดมันลงไป จุ๊บเข้าไปครับเดี๋ยวเราจะดูรังสีเหลืองกันนะครับจะมีไหม ผมว่ามันแห้งแล้วนะครับมันน่าจะไม่อยู่แต่มั่ง โอ้อยู่ครับนี่ครับนี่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 ตัวสีเหลืองรังใบสีเหลืองก็อยู่นะครับ นี่ครับ หนอน ตรงนี้มันไปท้ายไปปลายหน้าผมว่าน่าจะเป็นขี้มครับ ขี้มนี่น่าจะทำปุ๋ยได้เนี่ยเป็นเม็ดดีจังเลย เราจะแหวกหาต่อไปนะครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันหายครับ เดี๋ยวผมจะเด็ดไปที่เดียว3ลังเลยนะครับเราไปนั่งแกะกันดู บอกก่อนเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยกินแล้วนะครับ ผมก็ถามคนเฒ่าคนแก่มาเขาบอกว่ามันกินได้ ผมก็เลยจะลองกินให้เพื่อนๆดูนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป หรืออยากให้ผมประดิษฐ์อะไรให้ดูของลงของเล่น ผมประดิษฐ์ได้หมดครับ แต่วันนี้พักก่อนมาหาของกินพื้นบ้าน นี่ครับ ตัวนี้สงสัยจะอ่อนๆอยู่นะครับ นมเนียมนมเนียม จุ๊บเข้าไป นี่นะครับ หลังสีเหลืองผมว่าตัวเล็กตะมั่งตัวเนี้ย โอ้ยไม่เล็กครับนี่ครับ นี่ครับ ดุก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 มันยังดิ้นนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนมันดิ้นครับ มันดิ้น มันดิ้นได้ครับ เราก็ได้กันประมาณสัก 4-5 ตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาอีกสักนิดนึง
น่ะนะ หลังนู้นน่ะ
ตรงไหน อ๋อ อุ้ยตกหลุมครับ ไหนวะไหนวะ
เนี่ย
โอ้โห มองไม่เห็นตากล้องต้องช่วยดูเลยครับ เยอะมากครับต้นนี้ ข้างบนนี้ก็มีครับ แต่ผมว่าต้องโค่นต้นเขาตะมั้ง โอ้ย โอ้มันลงมาแล้วครับ เราก็ตัดมันเลยปุ๊บ อ้าว อีรังนี้ไม่มีก็มีอันเดียวแล้วอยู่นู่นยอดเลย
เนี่ย
อยู่ยอดเลย
<laughs> ไปแล้วลมพัดไปแล้ว
เอาแล้วครับลมพัดไปแล้วทำไงดีทีนี้
<laughs> หนาหนาวด้วยลมแรง
นี่ครับเกี่ยวมันลงมา โอ้มีตะขี้ครับ มันหลอกอีรังนี้มันหลอกครับโอ้โหอดไปพลาดไปครับ จะมีไหมครับนี่ครับมีครับมีรังนี้มีครับ นี่ครับดินดุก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  ดินดุกดุกดุกเปิดแล้วก็ใส่ไปจวบ โหรังนี้หลายชั้นครับ มีครับมี เราก็ได้ประมาณ7น่าจะ7ตัวนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ทำเมนูกันเลยนะครับไม่รู้ว่าจะปิ้งหรือจะทอด แต่เอาที่ความสบายใจน่าจะทอดครับเพราะมันจะสุกหน่อยครับ โอเคครับ เราก็จะมาทำเมนูเลยครับเราจะทอดเดี๋ยวเราต้องล้างน้ำก่อน ปึ๊บเข้าไป นะครับ ตุ๊ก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 โอ้โหหมดยัง น่าจะหมด
ไปล้างข้างนอกมาแล้ว
น่าจะหมดแล้วนะครับ มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ มันดุกดิกได้ด้วยนะครับ มันดุกดิกได้ด้วย หนอนแท้ๆนะครับ ที่เราเก็บกันมานะครับ ไม่ใช่ของปลอม เดี๋ยวเรามา เราก็ติดแก๊สกันเลยครับ เราจะใส่น้ำมัน2 ลิตรครับ
ก็ น้องมันเห็นแล้ว
ใส่น้ำมันนิดเดียวพอครับหนอนนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราก็จะรอน้ำมัน ร้อนสักหน่อย แล้วเราก็จะทิ้งตัวด้วงลงไป ก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับ ก็ทิ้งตัวด้วง ไฟมันแรงไปหน่อยครับ ตัวด้วงผมแตกหมดเลย
มันออกแล้ว
ผมว่าถ้าจะปิ้งน่าจะดีเลยนะครับ นี่มันมันออกหมดเลยครับ หอมครับ หอม จานนี่ไหนหมดนะ จานนะ
ตกลงมาหน่อยก็นิดนึง
หอมครับ หอม หอมมากเลย ผมก็ว่ามันน่าจะสุกแล้วนะครับเราก็ปิดแก๊สเลยนะครับ วันนี้มันน้อยนะครับวันหน้าจะเก็บเยอะกว่านี้ ถ้ามัน ไม่ตายจากคลิปนี้ นี่นะครับ หนอนของเรามันแตกไปได้เยอะครับ เดี๋ยวเราต้องปรุงรสชาติกันสักหน่อย ใส่รสดีนะครับใส่รสดีสักนิดนึง
กินขึ้นมาน้ำลายฟูปากทำไงนะ หามส่งโรงพยาบาลไม่ทันเลยเด้อ
ก็กินเหมือนไอ้ ตั๊กแตนตามงานอะตามงานวัดตามงานอะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ตากล้องลองครับตากล้องลอง
ต้อง
นี่นะครับตากล้องให้ตากล้องลองนะครับ
มันเนี่ยครับอร่อยดี
ใครจะลองไหมครับมีใครจะลองไหมครับ ไม่มีใครลองครับเดี๋ยวผมลองอีกสักตัวครับ ก็ โอเคนะครับ รสชาติ ใช้ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำให้เยอะกว่านี้นะครับยังไงก็ถ้าใครชอบใคร ก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ
กดสับตะไคร้ไง
สวัสดีครับ
สับตะไคร้ให้ด้วยไง สับตะไคร้ให้ด้วยไง